คุณบอลบอกมหาเทพแรงสุดใช่ ROG Phone 6 นี่สู้ไม่ได้เลยนะครับ ไมค์ Wi-Fi ของยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่ เมื่อก่อนมันราคา 4,999 ตอนนี้มันลดราคาเหลือ 1,900 กว่าบาทเท่านั้นเอง ถ้าทุกคนบอกว่าเสียงดีก็คือเสียงดีนะครับ เสียงหล่อเกิน ขอบคุณครับ เนี่ยคุณรสนิยมดีอ่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ณเดชจะใช้แบบตัวเดียวมาตลอดนะครับ ก็คือใช้ผ่านแอปของเขา แต่ถ้าเรามี 2 ตัวแบบนี้หมายความว่าเราไม่ต้องใช้ผ่านแอปของเขาก็ได้ เราจะเปิดไลฟ์ใน TikTok แล้วก็ใช้ไมค์ตัวนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือมือถือที่ณเดชใช้ไลฟ์เป็นประจำนะตัวนี้นะ แล้วก็เอาไว้ถ่ายคลิปด้วย นี่เราต้องหาสายตัวนี้มาด้วยณเดชใช้มือถือ Android ก็ต้องต่อตัวนี้สาย TRRS ซื้อมาจากบริษัท22มาเหมือนกันแหมตัวสีขาวนี่ก็ดูสวยเหมือนกันนะ ดูสิ ก่อนอื่นนะ ถ้าเราจะใช้ด้วยกันนะ เราต้องจับคู่ 2 ตัวนี้ให้รู้จักกันก่อน ตัวแรกกดปุ่มเปิดค้างไว้ประมาณ 20 วิ หรือให้มันขึ้นไฟสีเขียวกับสีแดงกระพริบแบบยาวๆนะครับ หลังจากที่กระพริบแล้วนะ กดที่ตัวที่ 2 นะครับ แล้วก็ปล่อย วางไว้ข้างๆกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะทำการเชื่อมต่อกัน หลังจากที่เราเชื่อมต่อได้แล้วจะขึ้นแบบนี้นะครับ ตัวหนึ่งจะขึ้นไฟสีเขียวช้าๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งขึ้นไฟสีน้ำเงินนะครับแล้วเราก็เอามือถือมาเลย นี่อย่างณเดชใช้กับตัว Samsung นะครับ ให้เราเตรียมสาย TRRS แบบ 3 ขีดแบบนี้ 2 หัวนะ เสียบเข้าไป จะเสียบกับสีขาวหรือสีดำก็ได้ จากนั้นเราก็เข้าแอปตามปกติเลย อย่างณเดชจะไลฟ์ผ่าน TikTok นะ ก็เสียบอันนี้ แล้วก็เอาอีกอันนึง ติดที่คอเสื้อเท่านี้เอง เดี๋ยวณเดชจะลองทดสอบไลฟ์ให้ดูนะ อ่ะเข้ากันมา ได้ยินเสียงณเดชไหม พอดีเปลี่ยนไมค์ใหม่นะครับ ทดสอบไมค์ใหม่ <laughs> ไม่มีใครตอบเลย <laughs> คุณเจ้าเงาะ ผมดูพี่ YouTube ทุกคลิปเลย โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากเลย เนี่ยคุณรสนิยมดีอ่ะ iPhone ชาร์จไม่เข้าเปลี่ยนสายแล้วขึ้นรูปแบตแต่ไม่เข้าต้องทำยังไงครับ iPhone นะเดก็อาการคล้ายๆอย่างนั้นยังทำไม่ได้เลยครับ 13 หมูหยองออกจากถ้ำได้หรือยัง เขาโตเป็นหนุ่มแล้วหรือเปล่า คือตอนนี้เมื่อกี้ณเดชน์เพิ่งกำลังทดสอบทำรีวิวอยู่นะครับ แล้วก็มาทดสอบไมค์ด้วยก็แวะมาพูดคุยกับทุกคนนะครับ แต่เสียงชัดใช่ไหมทุกคน เสียงณเดชน์ชัดใช่ไหม ช่วยพิมพ์มาบอกเพื่อยืนยันหน่อยนะครับว่าเสียงชัดเนี่ย เฮ้ยไอติม ไอติมห้าอันโอ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ พิมพ์ชื่อมาบอกด้วยนะ ชัดครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้ชัด เดี๋ยวขอถ่ายคลิปไว้หน่อยได้ไหม นี่ถ่ายยังไงเนี่ย นี่เห็นไหมทุกคนยืนยันนะครับว่าเสียงชัดนะครับ <laughs> เดี๋ยว คุณ อุเอสึงิฟูทาโร่ขออนุญาตแชร์ลงกลุ่มคนรักเอเลี่ยนนะครับ